นี้เราพามาชมวัดวาโยนะครับ ได้ข่าวว่าวัดนี้แบบว่าผู้คนหลั่งไหลกันมา อลังมากครับ ใหญ่มาก ของพ่อครับ ของพ่อของพ่อได้เลขโอ้โหเลขทะเบียนรถพ่อเลยครับ
เลขสองเจ็ด เลขทะเบียนรถเลย
เลขนี้เลขนำโชคพ่อเลยครับ สามสามเลขครับ หรือสามตัวท้าย นี่ครับ
สามตัวท้าย
คนนี้นี่แม่นสุดแล้วในปัตตภี
ตองเลยเหรอ
สาม สาม สี่สาม สี่สาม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 สี่
อันไหนมาก่อน
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากลับสาม <laughs> เดี๋ยวเรากลับโต๊ะได้ <laughs> เห็นครับพ่อสามสามสี่ ใช่ เก้า โอเค